ครับ สวัสดีพี่น้อง ทั่วโลก ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีมีเมนูตุ๋นไข่ทรงเครื่อง นี่ครับ วัตถุดิบเฮา ไข่ ไข่นะครับเนาะ นี่กุ้ง หอม แล้วกระเทียม พริกแดง แล้วก็หอมแดงบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่ครับ พระเอกของงาน พริกตุ้มพี่น้อง พริกตุ้ม สามรส สามสี <laughs> นะครับ มานี่ ใส่ไข่เลย ไข่สี่หน่วยพี่น้อง พี่น้องอยากเฮ็ดกินกับนำผมเนาะพี่น้องเด้อ เฮ็ดได้เลยครับเด้อ กิน ตอกใส่ไข่ <laughs> เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดีบ่เนาะครับเนาะ นี่ ไข่สี่ลูก ครับ หลังจากเขาตอกไข่แล้วเนาะครับเนาะ นี่ ตีไข่มันแตกแต่ว่าเนาะ ไข่ทรงเครื่อง เมนู <laughs> ง่ายๆ อยู่บ้านนี่คือเก่าพี่น้อง <laughs> ไปไสบ่ได้ ไข่ทรงเครื่องปั๊บ อันนี้กุ้งแล้วนะครับนะ วัตถุดิบของกุ้งครับ ผมบ่ให้พี่น้องเบิ่งหรอก ผมหั่นแล้ว ใส่กุ้งเข้าไป หอมแดงเข้าไป นี่ กระเทียมเข้าไป พี่น้องอยากเฮ็ดกินอยู่บ้านก็เฮ็ดคือผมได้เนาะครับเด้อ ใส่พริกเข้าไป หอมเข้าไป นี่ครับ เดี๋ยวประมาณนี้ครับพี่น้อง ไข่ทรงเครื่องครับ เมนูมื้อนี้ครับ นี่ครับ มาขั้นตอนปรุงกันเลยพี่น้อง แป้งนัวจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เอาไปจวดจ้าด ใส่แม็กกี้เข้าไป พี่น้องเบิ่งนำกันเลยครับเด้อ ว่ามันสิเป็นยังไง ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง นี่ครับ ผงไก่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นผงไก่ละบ้านเฮาเนาะ นี่ ใส่ลงไป คนให้มันเข้ากัน ครับวิธีทำเนาะพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาง่ายๆอยู่บ้าน เมนู ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง นี่ครับ ครับบัดนี้ ชิมเบิ่งอย่างหน่อยว่าพี่น้องแตะเบิ่งอย่างหน่อยนะพี่น้องเนาะรสชาติมันจะได้บ่ ได้แล้วพี่น้อง ครับ นี่ ได้แล้วนะพี่น้องเนาะมาขั้นตอน การยัดใส่เนาะพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ วัตถุดิบเขา โอ้กระดังแห้งแต่ เอาปรุงรสได้แล้วเอาใส่นี่นะครับเนาะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง เฮ็ดกินได้นะครับเด้ออยู่บ้านเขา นี่ครับ ปั๊บนี่ นี่ครับ หลังจากเขา ใส่ไข่ใส่อย่างครับไปแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่ฝาปิดเพิ่นนึงปิดปั๊บที่ไปตอนเขาเป็นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปิดปั๊บ <laughs> ปิดปั๊บเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ขั้นตอน เรียบร้อยแล้วกรอกเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ หม้อก็ฮ้อนแล้วพี่น้องเนาะนี่ หม้อฮ้อนแล้วแล้วก็เอาไปใส่เลยนะครับกันนะครับมันหนึ่ง นี่ครับ หลังผมมามันหนึ่งใส่หม้อหม้อฮ้อนแล้ว ปิดฝาปั๊บ ปิดฝาแล้วพี่น้องเด้อนี่ เมนู ไข่ตุ๋นทรงเครื่องพี่น้อง นี่ครับปิดฝาไว้ปั๊บ อีก15 นาทีพี่น้องมาเบิ่งกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ ครับผมจากเราหนึ่งมาจาก10กว่านาทีแล้วนะครับ25 นาทีวันนี้พี่น้องมาเบิ่งความกันนะครับวันนี้ออกหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนครับเนาะ รุ่นด้วยกันครับ ว้าว ว้าวคืองามเด้อล่ะพี่น้องบัดน่ะ เอ๊ะมันน่ะนี่กินได้หมดได้พี่น้องเด้อบัดนี้ ครับ ตอนนี้ครับก็ได้เรียบร้อยแล้วครับสุกเรียบร้อย ไข่ทรงเครื่อง ครับไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมมาออกแป๊บหนึ่ง นี่ครับ หลังจากผมออกมาจากหม้อแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ซอสมายองเนสนะครับเด้อ แต่งไปนำให้มันหน้าตามันงามๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ พี่น้องว่างๆ พี่น้องก็อยู่บ้าน พี่น้องก็เฮ็ดกินได้ครับเด้อ นี่ครับ ที่ออกมาแบบนี้ครับ พี่น้องมึงดูครับ งามบ่พี่น้อง ไข่ทรงเครื่อง งามอยู่เด้พี่น้องเนาะ ไปกินอยู่เด้เนาะครับ นี่ แต่งจานด้วย งามพี่น้องเนาะ นี่ไข่ทรงเครื่อง ครับ ไปกินนำกันมาเลยครับพี่น้อง ครับ สวัสดีพี่น้องเป็นทางการ มื้อนี้ได้เมนู ไข่ทรงเครื่องพี่น้อง ครับ งามบ่พี่น้อง ออกมางามๆ พี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับ มาพี่น้อง มากินกับผม มาลองดูครับ นี่พริกโพวงงี้นะครับเด้อ พริกเขียว พริกแดง พริกเหลือง เฮานึ่งแล้วมันก็สุกแล้ว กินได้เลยครับ มาพี่น้องมา กินกับผม โอ้ ไข่ทรงเครื่องพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ เบิดเท่านั้นเลยบัด ปันกินสเต็กพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ ครับ คือที่เห็นอยู่เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ พี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า <laughs> โธ่ พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดกินกับผมมึงนะเพื่อนพี่น้องเด้อ นี่ครับ พี่น้องอยู่บ้านเฮ็ดกินแบบแปลกๆ เมนูแล้วครับเนาะ เอาทอดไข่ก็เป็นแล้ว อันหนึ่งหนึ่งไป เอาไปดัดแปลงนะครับเนาะ แตงซอสมายองเนสพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง กุ้งเฮาอย่างผัก เนาะ สุก เมนูไอ้ไข่ทรงเครื่องพี่น้อง แซ่บครับ ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ เบิ่งคลิปผู้ใหญ่ซีฝรั่งเศสเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็พี่น้องก็อยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดเนาะครับนะ อยู่ดีสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ครับ อร่อยครับ แซ่บพี่น้อง พี่น้องลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ ช่วงนี้ก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปทางใดดอก อยู่แต่บ้านครับ ไปยามเช้าก็ไปส่งหลานไปโรงเรียน ก็มาบ้านมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่ง เป็นตากินบ่เป็นตากินกับพี่น้องก็ติชมมาได้ครับเด้อ ครับ คลิปนี้ผมกินไข่ทรงเครื่องให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับเนาะ พริกนึ่งแล้วมันก็สุกแล้วมันก็หวานหวานดีดีพี่น้อง <laughs> ผมฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่น้องกันนะครับ เพื่อให้ผมเลยนะครับเด้อ ฝากคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย